ในยุคแห่งการพัฒนาอุตสาหกรรม มนุษย์ได้สร้างความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว โรงงานและเครื่องจักรขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นเพื่อผลิตสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการของประชากรที่เพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาคือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่ระมัดระวัง ควันจากโรงงานค่อยๆเปลี่ยนท้องฟ้าที่เคยใสสะอาดให้เต็มไปด้วยมลพิษ การบริโภคที่เกินจำเป็นกำลังทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างช้าๆ โดยที่ข้อมูลจากองค์กรสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น อี พี ระบุว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างกว้างขวาง เช่น การใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากเกินไป การเพิ่มของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และการขยายตัวของพื้นที่เมืองที่ลดป่าไม้และพื้นที่ชุ่มน้ำ สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความสูญเสียในระบบนิเวศ และเพิ่มอัตราการสูญพันธุ์ของสัตว์และพืชจำนวนมาก เมื่อเวลาผ่านไป การกระทำของมนุษย์เริ่มส่งผลกระทบต่อธรรมชาติอย่างรุนแรง น้ำแข็งขั้วโลกละลาย น้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น พื้นที่ป่าไม้ลดลงอย่างน่าตกใจ อากาศที่เราเคยหายใจสะอาดเริ่มเต็มไปด้วยมลพิษ วิกฤตทางธรรมชาติเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนว่าการใช้ทรัพยากรโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบ อาจจะทำให้โลกของเรากลายเป็นสถานที่ที่ยากจะฟื้นฟูได้ แต่มนุษย์ไม่ได้เงียบเฉย สังคมเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขึ้น ผู้คนหันมาปลูกต้นไม้เพื่อลดมลพิษ ใช้พลังงานทดแทน เช่น แผงโซลาร์เซลล์และพลังงานลม เพื่อผลิตพลังงานสะอาด การรณรงค์เพื่อลดขยะและรีไซเคิลแพร่หลายไปทั่ว การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่ความยั่งยืน ในอนาคต เมืองที่ยั่งยืนได้ถือกำเนิดขึ้น อาคารสูงที่สร้างจากวัสดุรีไซเคิล พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ และลมถูกนำมาใช้เป็นแหล่งพลังงานหลัก ผู้คนเดินทางด้วยรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ธรรมชาติกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทุกคนร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสมดุล โลกใบใหม่ที่ยั่งยืนนี้ เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงที่เราต่างร่วมกันสร้าง ความยั่งยืนไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากการร่วมมือของทุกคนในสังคม ตั้งแต่เด็กที่เรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม ผู้ใหญ่ที่ปลูกพืชในสวนสาธารณะ จนถึงผู้ประกอบการที่เลือกใช้วัสดุรีไซเคิล ความร่วมมือที่เป็นพลังสำคัญนี้ช่วยขับเคลื่อนให้สังคมก้าวสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โลกที่ยั่งยืนไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝัน แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถร่วมกันสร้างได้ ถ้าเราทำงานร่วมกันปกป้องและฟื้นฟูธรรมชาติ ชีวิตของเราจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และโลกของเราจะเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นสำหรับทุกชีวิต การกระทำที่เล็กน้อยของเราในวันนี้ สามารถเปลี่ยนอนาคตให้ยั่งยืนได้อย่างแท้จริง